จักรวาลนะคะ จะให้อะไรกับคุณ ถ้าหากว่าวันนี้คุณรักตัวเอง ก็ สิ่งแรกกันนะคะ ที่จักรวาลจะให้คุณก็คือ จักรวาลจะ ส่ง สิ่งดีๆมาให้กับคุณค่ะ ถ้าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มรักตัวเอง การรักตัวเองที่นี้คือคุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ตั้งแต่ การที่คุณหันมาใส่ใจนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง โดยการที่คุณเริ่ม ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็รักตัวเองนะคะ แล้วก็ทางด้านจิตใจก็คือคุณจะไม่เอาอะไรก็ตามที่รู้สึกว่า มันแย่ มันไม่โอเคกับชีวิตเนาะ คุณก็จะเอามันออกไป ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตอะ มันไปต่อไม่ได้ จักรวาลก็จะบอกกันนะคะว่าขอให้คุณเริ่มรักตัวเองก่อน ถ้าคุณรักตัวเองวันนี้นะคะ จักรวาลจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะ ถ้าวันนี้คุณรักตัวเอง จักรวาลจะ ส่งของขวัญที่มีค่าที่สุดให้กับคุณก็คือ ความรักที่ดีค่ะ แต่ว่าคุณต้องเริ่มจากการที่คุณรักตัวเองให้เป็นก่อน จักรวาลนะคะ จะ นำพาคนดีๆ คนรักดีๆ เพื่อนรัก เพื่อนดีๆ การ การยาณมิตรที่ดีๆนะคะ แล้วก็งานเงินเข้ามาให้กับคุณ ถ้าเกิดว่าคุณรักตัวเอง คุณอาจจะ หันมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกก็คือ คุณจะเรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับตัวเองนะคะ ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่คุณรักตัวเองอะ คุณจะดึงดูดพลังงานบวกๆเข้ามาเลยนะคะ การรักตัวเองจริงๆอะ มัน มัน มันไม่ใช่เรื่องยากอะ เราแค่แบบว่า ให้คุณค่าในตัวเอง แล้วเราก็เชื่อว่าเรามีคุณค่ามากพอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเรามีคุณค่ามากพอ เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา คือวันนี้ <laughs> คือครูไอเนี่ยอยู่นอกสถานที่เนาะ อืม ก็เลยอยาก อยากที่จะพูดนิดนึงเนาะ ก็ ถ้าเกิดว่าเรารักตัวเองจริงๆอะ เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ รักตัวเองให้มากพอนะคะ อย่าให้ใคร มีคุณค่ามากกว่าตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองมากพอ คุณจะได้รับแต่สิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน คุณสังเกตไหม ทำไมเวลาที่คนเราเนี่ยหัวเราะบ่อยๆ อารมณ์ดีบ่อยๆ ทำไมถึงแบบรู้สึกว่า มันแบบมันเหมือนมีพลังงานดึงดูดเข้ามาเนาะ เลยทำให้รู้สึกว่า เออ เราสามารถที่จะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้อะ ก็ต่อเมื่อเรารักตัวเองมากพอ นะคะ คนที่เขาอารมณ์ดีใช่ไหมก็ทำให้เรามีความสุขแต่ถ้าวันไหนที่เรารู้สึกแบบโมโหร้ายหรือว่าอารมณ์ร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราดึงดูดแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าเลือกได้อารมณ์ดีนะคะเราก็รักตัวเอง และจักรวาลจะมอบของขวัญที่มีค่าที่สุดให้กับคุณก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานความรักครอบครัวนะคะจงจำไว้นะคะว่าจักรวาลจะให้สิ่งที่มันคู่ควรกับคุณค่ะไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากใช้กฎแรงดูดได้สำเร็จก็คือการรักตัวเองค่ะการรักตัวเองก็คือคุณจะ ทานอาหารเสริมรักตัวเองค่ะเห็นคุณค่าในตัวเองคุณจะ
ไอ้น้องนี่มาเรื่องอะไรลูก
แล้ว
แม่แพ้ป่ะ